ในยุคที่ป่าไม้เมืองไทย ยังอุดมสมบูรณ์ รัฐให้สัมปทานกับนายทุน ผืนป่าที่เคยอุดมไปด้วยไม้มีค่า จึงร่อยหรอลง และเหมือนปราการธรรมชาติได้ถูกทำลาย ภัยร้ายจึงสบโอกาสเข้ามาถึงตัวคน เรื่องเล่าหลังใหม่ หลังไมค์บันเทิง ขอเสนอ แค้นสมิงสองพี่น้อง หมู่บ้านห้วยเสือใหญ่ ชนบทบ้านป่า ที่รวมศูนย์การปกครองอยู่ที่ผู้ใหญ่บ้าน ศูนย์รวมทางจิตใจอยู่ที่หลวงพ่อในวัด แต่เรื่องคอขาดบาดตายไม่พ้นผู้ใหญ่จอม แค่หัวค่ำในทวนลูกบ้านวิ่งหน้าตั้งมาเกาะกระได ร้องเรียกด้วยน้ำเสียงตื่นตกใจ แกกับลูกเมียกำลังตั้งสำรับ ไม่ทันเปิบข้าว ก็มีคนมาตะโกนโวกเวกให้นึกหงุดหงิด ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ออกมาหน่อยเกิดเรื่องแล้ว ผู้ใหญ่ถือปืนติดมือไปด้วย ซุ่มดูหน้าก่อน เป็นใครมาส่งเสียงค่ำมืด เกรงจะเป็นโจรสวมรอยลูกบ้าน เกิดโดนปล้นจะเสียเหลี่ยมผู้ใหญ่บ้านอย่างแก ก่อนจะยิงไฟฉายลงไปให้เห็นหน้าค่าตา เรื่องอะไรของเองวะไอ้ทวน ไอ้หอกหัก แหกปากซะแม่ละไม้เกือบทำหม้อแกงเทโพหก ไอ้แผนลูกตะผุนมันตายแล้ว ศพมันอยู่ป่าท้ายหมู่บ้านจ้ะพ่อผู้ใหญ่ไปดูศพมันหน่อย จริงหรือ งั้นเอ็งรอเดี๋ยว ผู้ใหญ่จอมใช้ผ้าขาวม้ารัดพุง กับเหน็บปืนพก หันมาสั่งความกับลูกเมีย เสร็จแล้วก็รีบลงจากบันไดเรือน สั่งไอ้ทวนนำทางไปได้เลย ปากก็สอบถามเรื่องราวไปด้วย คนตายชื่อแผน เป็นหัวหน้าคนงานปางไม้ของเสี่ยกวาง ไอ้แผนนะไอ้แผน ระยะหลังมาเนี่ย มีคนหนุนหลังเลยไม่กลัวใคร ขึ้นชื่อเรื่องเจ้าชู้นักเลงผู้หญิง เลยมีอริมากทั้งคนบ้านใต้บ้านเหนือ ไม่คิดจะเลี้ยงดูผู้หญิงคนไหนเป็นเมียจริงจัง ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงต้องอับอาย ประกาศจะเอาถึงตายมาแล้ว ถ้าไม่ไปขอขมา แต่นี่มันก็ยังเฉย ข้าก็เคยเตือนมันแล้วนะ ไม่เคยฟัง จนวันสิ้นชื่อมาถึง ไอ้แผนเอ้ย บาปกรรมตามทันแล้ว ว่าแต่เอ็งสงสัยใครว่าไอ้ทวน เปล่าหรอกจ้ะพ่อผู้ใหญ่ ไอ้แผนมันไม่ได้โดนคนฆ่ามันโดนสัตว์กัดตายน่าจะเสือ ดูจากร่องรอยแล้วพรานเหล็กก็มาดูศพยังบอกเลยไอ้แผนโดนเสือกัดตาย แต่หมู่บ้านของเรา ไม่มีเสือเข้ามาตั้งนานแล้วนี่นา มันเข้าดงลึกไปหมดแล้วทวนคิ้วขมวดอย่างคนคิดวิตกใช้ไฟฉายส่องป่าละเมาะข้างทาง บ้านแต่ละหลังปลูกค่อนข้างห่างแม้จะหัวค่ำแต่ก็รีบดับไฟดึงบันไดขึ้นไปเก็บไว้ข้างบนหมาสักตัวไม่มีเห่าให้ได้ยินเมื่อรับรู้ถึงอิทธิพลของเสือก็ไม่แน่พ่อผู้ใหญ่คนงานปางไม้ของเสี่ยกวางคนบ้านเราทั้งนั้นที่ไปทำพวกนี้เพิ่งพากันออกจากป่ามาตั้งวงกินดื่ม มีไอ้ด้วงไอ้ผาน พักพวกผมทั้งนั้นแต่พวกมันปิดปากเงียบไม่พูดถึงคนที่ไปกลับออกมาจากปางไม้ ถ้าไม่เมา คงไม่เปิดปากพูดออกมา มันบอกเองว่า มีคนงานโดนเสือกัดตายคนงานไม่พอเสียจะมาหาจ้างคนงานในหมู่บ้านไปปางไม้ ไม่ทันค่ำก็มีคนโดนเสือกัดตายไม่แน่เสือตัวนั้นมันอาจจะตามคนงานมาด้วยก็ได้ เอ็งพูดมีเหตุผลไอ้ทวน เสือได้กินคนลองมันได้กินแล้วมันติดใจ จะวนเวียนหาทางลากคนหรือสัตว์เลี้ยงเอาไปกินตั้งแต่ข้าพาคนมาบุกเบิกสร้างหมู่บ้าน เห็นว่าดินดำน้ำดี ปลูกอะไรก็ขึ้นก็งาม หวังจับจองแต่ต้องมารบกับเสือ ถ้าเสือไม่ตายชาวบ้านก็ต้องหนีโชคดีมีพรานฝีมือดีช่วยกันล้มเสือไปก็มากจนมันหนีหายเข้าดงลึก ผู้ใหญ่พูดจบประโยคก็ถอนหายใจดังแรง ผู้คนเพิ่งเข้ามาเบิกป่า ลงหลักปักแหล่งเป็นชุมชนได้ไม่ถึง10 ปีไม่มีใครลืมความน่ากลัวของเสือในป่าท้ายหมู่บ้าน มีต้นยางนากับต้นรังขึ้นเป็นดงดำ ในยุคสมัยที่ไฟฟ้ายังเข้าไปไม่ถึงพอค่ำหน่อย มันจึงทั้งมืดและเปลี่ยวคนกลุ่มหนึ่งกำลังยืนมุงดูศพ ส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงสาเหตุการตาย ล้วนเป็นคนงานปางไม้พอถึงวันหยุดก็จะพากันเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อดื่มกิน เที่ยวเตร่ มักจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับนักเลงในหมู่บ้านแต่ก็ไม่คาดคิด ครั้งนี้ หนึ่งในเพื่อนจะต้องมาจบชีวิต ไม่ใช่เพราะนักเลงมาดักฆ่าฟันด้วยมีดหรือปืน แต่มันคือเขี้ยวเล็บของสัตว์ร้ายแสงไฟสาดส่องในดง มองเห็นแต่ไกล เป็นเป้าสายตาให้ผู้ใหญ่จอม เดินมาถึงต้องส่ายหน้ากับสภาพอเนจอนาถของศพแค่เห็นรอยเล็บตะกุยใบหน้า จนลูกตาหลุดออกจากเบ้า ลำคอถูกกัด เวียงจนกระดูกข้อต่อหลุด ด้วยพละกำลังของสัตว์ใหญ่ คนรุ่นแรกที่มาบุกเบิกสร้างหมู่บ้าน เคยเห็นศพถูกเสือกัดตาย สภาพจะเป็นแบบนี้เสือจะแหวกท้องของเหยื่อกัดกินไส้บางส่วนกับกัดเอาก้อนเนื้อที่ก้น ซึ่งเป็นไขมันอ่อนนุ่มใครเป็นคนเห็นศพคนแรกบอกข้ามาสิ ผู้ใหญ่บ้านร้องถามออกไปไม่เจาะจงคนที่หันมาตอบคำถามก็คือพรานเหล็ก พรานเหล็กเป็นพรานมือดีที่เคยยิงเสือมาได้นับสิบ แต่ปัจจุบันได้หันไปเป็นลูกจ้างปางไม้พวกเรามาเจอศพพร้อมกันนะพ่อผู้ใหญ่ตั้งแต่ตอนบ่ายๆเราล้อมวงกันกินเหล้ายาจนเหล้าหมดไอ้แผนมันอาสาจะไปซื้อมาเพิ่ม แต่มันก็หายไปนานพวกเรานึกเกรงว่ามันจะโดนอริดักกลางทางเลยออกมาตามจนมาเจอศพไม่คิดว่ามันจะมาตายสภาพนี้มันโดนเสือกัดตายชัดๆถ้าพรานเหล็กยืนยันตามนั้น เรื่องคดีก็เป็นอันจบ ไม่มีคนมาทำมัน ข้าจะได้เป่าประกาศให้ชาวบ้านระวังตัว มีเสือเข้ามาอาละวาด ว่าแต่พรานเหล็ก ตามล่าเสือตัวนี้ให้ได้ไหม ทิ้งงานปางไม้ไว้ก่อน ยังไงก็คนบ้านเดียวกัน พรานเหล็กผู้มีฐานะเป็นลูกจ้าง หันไปขอความเห็นจากผู้ชายท่าทางห้าว ชื่อเสี่ยชูชาติเป็นคนรับผิดชอบดูแลกิจการแทนเสี่ยกวางพอวันหยุดจะพาลูกน้องมาผ่อนคลายในหมู่บ้าน ตอนนี้ ยืนมองดูศพด้วยต้องเบือนหน้าหนีไอ้แผน ร่วมวงเล่าด้วยกันมาตั้งแต่ตอนบ่ายพอตกค่ำต้องมากลายเป็นศพ ฉันก็อยากจะช่วยนะพ่อผู้ใหญ่แต่ฉันเป็นลูกจ้างเขา ไอ้หนุ่ม เอ็งเป็นใคร ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนผมชื่อชูชาติมาดูแลปางไม้แทนเสี่ยกวางครับผมพาคนงานมาพักผ่อนวันหยุดและจะหาคนงานใหม่ไปทำงานที่ปางไม้ขออภัยที่ผมไม่ได้แวะไปหาผู้ใหญ่ เผอิญเกิดเรื่องขึ้นเสียก่อน ผู้ใหญ่จอมร้องมิน่าในใจเจ้าหนุ่มนี่ราศีคนรวยจับ แล้วเสี่ยจะว่ายังไง เรื่องเสือกินคนมันคงตามคนงานมาจากปางไม้ อีแบบนี้ชาวบ้านเดือดร้อนไปด้วยเสี่ยต้องรับผิดชอบนะ เรื่องนี้ผมรับผิดชอบเอง คนตายก็คนงานของผมส่วนเรื่องเสือจะให้คนงานของผม ที่เป็นพรานมือดีมาก่อน รวมทั้งตัวผมด้วยช่วยกันล่าจนกว่าจะได้ตัว อีกอย่าง แต่เดิมผมกับพี่ชาย ช่วยกันดูแลปางไม้ จนเมื่อเดือนก่อน พี่ชายผมก็มาตาย เพราะถูกเสือลากเอาไป จนป่านนี้ก็ยังหาศพไม่เจอ ศพนายแผนไม่ใช่ศพแรก มันจะต้องเป็นเสือตัวเดียวกันแน่ๆ ขอบใจเสียมาก ถ้าไม่ได้เสือตัวนี้ เห็นทีชาวบ้านจะนอนตาหลับข้างเดียว ไม่คนก็วัวควาย จะได้หายไปอีก หลายปีมาแล้ว เสือมันเข้าดงดำ ไม่คิดว่ามันจะออกมา สงสัยจะเป็นเสือแก่ หากินลำบาก เรื่องนี้ฉันขอปรึกษากับเสียที่บ้าน ถ้ายังไม่ได้กินข้าวกินปลาก็เชิญ พอรู้ว่าอาเสียวัยหนุ่มแน่น ยังไม่มีลูกเมีย ผู้ใหญ่จอมเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นกันเอง เชื้อเชิญให้ไปเยี่ยมที่บ้าน ในเมื่อลูกสาวแกก็กำลังสวยสะพรั่ง ถ้าได้ลูกเขยรวยก็คงจะดีไม่น้อย สร้างความไม่พอใจให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่หลายคนที่ได้ยิน ด้วยก็แอบหมายปองละไม ลูกสาวของผู้ใหญ่จอม แต่จำต้องเก็บความไม่พอใจเอาไว้มิดชิด เสียชูชาติ ผิวพรรณดี สำอางแบบคนกรุง และเป็นเจ้านายด้วย หาคนมาเปรียบเทียบด้วยยาก ไอ้ผาน มีเรื่องที่คับข้องใจ จะต้องเอ่ยออกมา ก่อนจะนำศพไปจัดการ เสียครับ ผมมั่นใจนะ ไอ้แผนมันจะต้องโดนเสือสมิงฆ่าตาย ผมเองก็เคยเป็นพราน แกะรอยสัตว์เป็น แต่ดูรอยเท้า ยังไงยังไงรอยเท้าเสือ เสือมันหายเข้าไปในหมู่บ้าน แต่อยู่ๆรอยเท้าเสือก็กลายเป็นรอยเท้าคนซะงั้น เหลวไหลนะไอ้ผาน เรื่องแบบนี้ เสียเขาไม่เชื่อคำพูดของแกหรอก พรานเหล็กก็รีบห้าม ไอ้ด้วงอีกคนที่เห็นด้วย เพราะมีความรู้เรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำพอสมควร ไอ้ผานมันก็พูดน่าคิดนะเนี่ย ไอ้แผนมันมีอริมาก อาจจะเป็นคนมีวิชาอาคม เปลี่ยนร่างเป็นเสือมาดักกัดฆ่ามันก็เป็นได้ ฉันกับไอ้ผานช่วยกันตรวจดู รอยเท้าเสือเดินไปในหมู่บ้าน แล้วหายไป มีรอยเท้าคนมาแทน เหมือนเป็นร่างเดียวกัน คิดได้อย่างเดียว มันจะต้องเป็นเสือสมิง ที่เกิดมาจากคนมีอาคม สมัยเนี้ยมันไม่มีคนมีอาคม แปลงร่างเป็นเสือได้อีกแล้ว เอ็งสองคนเมาแล้วพูดจาเพ้อเจ้อว่ะ เสียเห็นลูกน้องจะขัดแย้งกันเอง เลยรีบออกปากห้ามปราม พอพอก่อนเรื่องเสือสมิง ผมก็เคยได้ยิน แต่มันเลื่อนลอยเกินไป แต่ถ้าเรื่องนั่งห้างยิงเสือ ผมเคยได้ยินพรานเหล็ก พูดให้ฟังอยู่บ่อยๆ เอาเป็นว่า คืนนี้ให้คนไปตามญาติมาเอาเงินค่าทำศพกับผม อยากให้ผู้ใหญ่ช่วยพูดด้วย มันจะเป็นจริงๆ ผมจะขอใช้ศพล่อเสือ ผู้ใหญ่จอมคิดมาก จนหน้าผากย่นไม่นานก็พยักหน้าให้ จะนั่งห้างเป้าซากใช่ไหมครับเสีย ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะคุยกับตาผุยให้ แต่ผมไม่รับปากนะว่าแกจะยอมหรือเปล่า เสียมีท่าทีอึดอัดใจ ดูสายตาของผู้ใหญ่บ้านคนนี้ ก็พอรู้ว่าเขี้ยวลากดินมากเผอิญเงินสดมีพกติดตัว มีเพียงพอให้ลูกน้องได้เบิก จึงงัดเอาธนบัตรมานับให้เห็น ผู้ใหญ่จ้องตาเป็นมัน ขอต่ออีกหน่อยเพื่อตาผุยแกจะเรียกค่าทำศพเพิ่ม เสียกระตุกยิ้มงานนี้คงมีหักค่าหัวคิว ถ้าไม่เพราะต้องการแก้แค้นให้พี่ชายผมด้วย ผมคงไม่ทุ่มขนาดนี้ เงินถูกมอบให้กับมือผู้ใหญ่เรียบร้อยเก็บเข้ากระเป๋าเสื้อ ตกลงครับเสีย ผมคุยกับตาผุยให้ได้ ยังไงก็คนตายไปแล้ว ที่สำคัญคือเอาเสือตัวนี้มาให้ได้ ถ้างั้นเริ่มตั้งแต่คืนนี้เลย ผมขออาสาคืนแรกสัก2 คน ใครจะเป็นคนรับอาสาคืนนี้ เสียชูชาติหันไป ด้วงกับผานขออาสาแบบไม่มีลังเล เราสองคนจะทำห้างบนต้นไม้ คอยดักยิงเสือครับเสีย เสียเข้ามาตบบ่าคนของตน ที่มีใจเหี้ยมหาญ ดีมาก เสือใหญ่ปีนต้นไม้ไม่ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว หากคืนนี้ไม่ได้ตัว พรุ่งนี้ ผมกับพรานเหล็ก จะมาเฝ้าซากต่อ พรานเหล็กมองอย่างชั่งใจในฝีมือสองคนนี้ ชั้นเชิงพรานยังไม่ถึงขั้น จะเสียทีให้สัตว์ร้ายเสียก่อน มึงสองคนจำไว้นะ เมื่อมึงขึ้นห้างแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเอ็งห้ามลงจากห้างเด็ดขาด ไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ต้องบอกหรอกพี่เหล็กเราสองคนรู้ดีเคยยิงเสือมาแล้ว เฮ้ย พี่เหล็กเขาเตือนดีๆพวกมึงก็ฟังบ้างสิวะ คนงานอาวุโสออกปากเตือนมาบ้าง อย่าพูดมากเลยลุงเพ็ง หรือใครจะอาสาคืนนี้ พวกฉันจะให้ก่อน ผานกับด้วงเคยเป็นพรานมาก่อนทำอวดเก่งกับนาย ถึงกับออกปากขอรางวัลกับเสียซึ่งแน่นอนได้วางเงินรางวัลสำหรับหนังเสือตัวนี้ไว้ในราคา10,000 บาทพรานเหล็กไม่คิดต่อปากต่อคำ คนมีฝีมือไม่อวดโอ้ เหมือนพวกมัน หลังจากนั้น ทั้งหมดได้ยกขบวนเดินกลับเข้าหมู่บ้าน ผานกับดวงไปเอาสัมภาระและปืนกลับมาอีกทีก่อนจะค่ำเพื่อมาทำห้าง ทิ้งศพที่เริ่มมีแมลงวันหยอดไข่ขาว อากาศร้อนอบอ้าวในดง ทำให้เนื้อหนังบวมอืดเขียวคล้ำอย่างรวดเร็ว แม้จะเริ่มดึก บนเรือนของผู้ใหญ่จอมยังคึกคักเป็นการกินดื่มต้อนรับเสี่ยชูชาติไปในตัว แม้หลายคนจะดื่มเหล้ามาตั้งแต่บ่าย พอมาเจอศพสยองทำเอาส่างเมาไปตามๆกัน ต้องเติมดีกรีเข้าไปใหม่ หวังดับความพลันพรึง เสี่ยมองบนเรือนอย่างพอใจ เป็นเรือนไม้ฝากระดาน มีเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านตามฐานะ ผู้ใหญ่จอมยังเป็นพ่อค้าคนกลางรับซื้อของป่าทุกอย่างจากชาวบ้าน เอาไปขายต่อในเมือง กินกำไรเป็นเท่าตัว คงจะรวยกว่าใครในตำบลนี้ แม่ละไม้กับลูกสาวชื่อละไม นำสำรับกับข้าวมาให้เสี่ยหนุ่ม มองตาเยิ้ม ด้วยยังครองความเป็นโสด เพิ่งมาพบสาวสวยบ้านป่า ผู้เป็นพ่อหมายใจอยากได้ลูกเขยแต่กับคนรวย และคืนนี้แกได้พบแล้ว ผิดกับพานเหล็กที่กระดกเหล้าดื่มไม่สนใจกับแกล้ม พอทำท่าเมาก็ขอตัวไปนอน ไม่สนใจพักพวกเรียกรั้งให้ดื่มต่อใต้ถุนเรือนมีเปลผูกก็อยู่ได้ไม่กลัวยุงพอเอนตัวก็ทำท่าหลับไปโดยง่าย4 ทุ่มพักพวกเริ่มเมา ทยอยลงไปจับจองแคร่หานอนแถวนั้น ผิดกับเสี่ย จะดื่มพอสังคมสมกับเป็นนายคน ไม่มีเมาให้เสียอาการให้เห็น แม่ละไม้ ได้ให้ลูกสาวหอบเอาหมอนผ้าห่มมาให้ พร้อมทั้งจัดแจงหามุมอย่างดีให้ ไม่ต้องลงไปนอนข้างล่างผจญกับยุงตัวเป้ง เสี่ยทำท่าจะเอนตัวนอนลงด้วยฤทธิ์สาโทบ้านป่าแต่เหมือนมีพลังดึงดูดให้ยันตัวลุกขึ้นมานั่งสบตากับสาวสวย แม่ละไม สวยจัง ทำกับข้าวก็เก่งเป็นแม่ศรีเรือนถ้าใครได้เป็นคู่ครอง จะต้องโชคดีแน่ แม้ เพิ่งพบหน้า คนกรุงนี่ปากหวานจังนะถ้าผมจะขอคบหาด้วย ละไมจะขัดข้องไหม ไม่พูดเปล่า มือของเขาก็ยังคว้าข้อมือขาวเนียนมากุมเธอปัดป้องด้วยจริตหญิงที่ถูกอบรมมาดี แต่ไม่วายสายตาหวานฉ่ำปลายมาให้ เหมือนทอดสะพานเรื่องนี้ต้องถามพ่อกับแม่ก่อนสิจ๊ะ เสียใจร้อนจัง ถ้างานในปางไม้เข้าที่เข้าทางแล้วคงไม่เกินหนาวนี้ผมจะให้ผู้ใหญ่ทางผม มาพูดกับพ่อผู้ใหญ่ เรื่องแม่ละไมผมเบื่อแล้วเบื่อจะเป็นโสดหญิงสาวทำท่าควยเขิน เหมือนถูกสายตาคมจ้องปานจะกลืนกิน เสียงปืนดังมาจากท้ายหมู่บ้าน ขัดจังหวะคู่หนุ่มสาว พวกข้างล่างส่งเสียงฮือฮา ออกปากไปต่างๆนานา ด้วงกับผานจะต้องยิงเสือได้แน่ แต่มันดึกแล้วต้องรอจนกว่าจะสว่างถึงจะตามไปดูได้ เสียชูชาติแม้เป็นคนสมัยใหม่แต่การต้องทำมาหากินในถิ่นชนบทบ้านป่า ไม่แคล้วต้องประสบพบเจอกับสิ่งลี้ลับอาถรรพ์ ครั้งหนึ่งพี่ชายได้มอบกุมารี หรือหงพรายให้เลี้ยงเพื่อเป็นหูเป็นตา กับป้องกันภูตผีในป่าเสียเดินออกไปนอกชายคาเอาหงพรายออกมา ออกปากให้ไปดูคนของตน จะสามารถล้มเสือกินคนได้หรือไม่ หงพรายคือเด็กผู้หญิง ปรากฏร่างขึ้นมาในลานดิน เงยหน้าขึ้นมามองตอบ เสียชี้นิ้วไปทางที่ป่า เด็กน้อยเอาแต่หัวเราะกำลังเพลินกับการละเล่นโยนลูกแก้วช่วยพ่อก่อนสิลูกแล้วค่อยกลับมาเล่นเด็กน้อยเหมือนเอาแต่เล่นแต่ทิศทางมุ่งหน้าไปที่ป่าหลังหมู่บ้านไม่นานร่างก็หายไปในความมืด ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ พานกับดวงนั่งรอคอยเสือเข้ามากินเหยื่อด้วยความที่อยู่ใกล้หมู่บ้านจึงมองเห็นร่างคนเดินมุ่งหน้ามาทางนี้ด้วยความรีบร้อนด้วงจำได้ในทันทีว่าคือนางอุ้มเมียสาวที่เพิ่งมีลูกด้วยกันมาหนึ่งคนพี่ด้วงกลับจากป่าทำไมไม่ยอมเข้าบ้านช่องเสียทีตอนนี้ไอ้แดงไม่สบายรอพ่อมันอยู่ ได้ได้จ้ะพี่จะลงไปแล้วเฮ้ยไม่ได้นะไอ้ด้วงเขาถือกันขึ้นห้างแล้วห้ามลงผานรีบแย้งเฮ้ยแต่มันอยู่ท้ายหมู่บ้านนี้เองไม่ได้อยู่ป่าลึกเมียข้ามาตามแล้วข้าต้องกลับไปดูลูกไม่ได้นะเว้ยพานเหล็กก็ห้ามไว้อย่าลงไปด้วงไม่ฟังแล้วรีบปีนลงจากห้างติดตามเมียรักเฮ้ยทำไมคนมีหางได้วะไอ้ด้วงเชื่อฉันสินั่นไม่ใช่เมียนาย เอ็งไม่ต้องมาอำข้าจะกลับไปอยู่กับเมียข้าโธ่เว้ยไม่เชื่อกันบ้างเลยเว้ยผานรีบปีนตามลงมาหวังจะช่วยเพื่อน สองผัวเมียเดินลับหายไปในพงไม้ ได้ยินเสียงอเซาะฉอเลาะที่รักเป็นยังไงบ้าง ใครเป็นที่รักของแกไอ้โง่ เสียงเล็บเสือตะกุยเนื้อคนลูกกระตาหลุดทะลักผานวิ่งตามเสียงร้องโหยหวนของเพื่อน เข้ามาประจันหน้ากับสมิงในร่างคน กำลังกระชากไส้ออกมา หยดเลือดสาดกระเซ็นไปทั่ว เหยื่อสด ย่อมดีกว่าเหยื่อที่เริ่มเน่าหนอนแมลงไต่ตอม ดวงตาของสมิงร้ายลุกวาวแผดจ้า มองมาที่เหยื่ออีกคน ผานยืนขาสั่น ได้เห็นตัวจริงของเสือสมิงแล้วว่าเป็นใคร ก็ต่อเมื่อสายไปแล้วมันไม่มีทางปล่อยให้มีชีวิตกลับไปบอกความลับกับคนอื่นได้ และนั่นคือจุดจบของคนที่ลงมาจากห้าง หงพรายตามมาดู รู้ว่าอีกฝ่ายมีอาคมกล้าแข็งกว่าจะต้องรีบกลับไปรายงานเสี่ยชูชาติให้ระวังตัว เช้าวันใหม่เสี่ยชูชาติพาทุกคนมาดูที่จุดเกิดเหตุถึงได้รู้ว่า เสียลูกน้องไปอีก2 คนนับตั้งแต่เสียพี่ชายคือวัฒนา คนรอบตัวก็ได้ทยอยตายไปทีละคนก่อนหน้านี้ จะมาช่วยงานเสี่ยกวาง ก็มีคนงานถูกเสือฆ่าตายจนต้องวางมือให้ญาติผู้น้อง เข้ามาดำเนินงานแทนพรานเหล็กมองดูศพแล้วได้แต่อเนจอนาถใจตอนนี้ผมมั่นใจแล้วครับเสีย เสือตัวนี้จะต้องเป็นเสือสมิงแน่นอนตั้งแต่เสียวัฒนาได้หายตัวไปเสือตัวนี้ก็ติดตามเรามาตลอดมันถึงมีเล่ห์เหลี่ยมหาทางเอาคนของเราลงมาจากห้างได้ ไอ้ผานไอ้ด้วงมันสองคนไม่มีประสบการณ์ล่าเสือกินคนมาก่อนถึงได้พลาดท่าเสียทีให้ คืนนี้เห็นทีผมคนเดียวขอนั่งห้าง ขอเฝ้าซากเองครับเสียไม่ต้องมาก็ได้มันเสี่ยงเกินไปไม่เป็นไรพานเหล็ก คืนนี้เราสองคนช่วยกันจัดการเสือสมิงตัวนี้ได้แน่ เสือสมิงตนนี้เป็นใคร ใครคือเสือสมิงโปรดติดตามตอนจบได้ในวันพรุ่งนี้ แค้นสมิงสองพี่น้อง